เติมอยู่เนาะ
ครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับแอด adisornfamily นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในการประชุมนะครับนะ คุณลุงก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะไปร่วมบุญนะครับที่ศรีษะเกษนะครับผมนะฮะ ร่วมบุญใหญ่นะครับ ก็ประชุมกันว่ามีใครไปบ้างนะครับนะ ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ไปก็เฝ้าโคกหนองนานะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะร่วมบุญกับคุณลุงได้ คุณลุงก็จะรวบรวมไปนะครับนะ เป็นตัวแทนไปมอบนะครับ
500 ทองปัก 300 นี่ผ้าป่าทั้งหมดนะ
ร่วมผ้าป่า
เดี๋ยวน้องนุ๊กไป เดี๋ยวช่องอดิศรนะครับ ก็ร่วมสมทบด้วย 500 บาทนะครับ เดี๋ยวไปแลกตังค์ก่อนเนาะ ช่องอดิศร 500 ครับลุง มี
บ่ไปสมอมื้ออื่น
บ่ได้ไป มันไกล มันไกล
บ่ไปนำกัน
ครับ
ไปเที่ยวแหม ไปพักผ่อนแหม
ถ้ามันใกล้ๆ ก็ว่าไกล
เที่ยว
ครับ
เปิดหูเปิดตา เปิดเที่ยว
อนุโมทามิ
คลิปไปนำทาง
โอ้ ก็มาแล้วนะคะ ร่วมบุญค่ะ
เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ให้ได้หลักแสนคือแอดมนก่อนนะครับ แอดไซนะครับ ไปแน่นอนนะ
สาธุค่ะ
ตอนนี้มันยังบ่ฮอด สาธุครับ ตอนนี้มันยังบ่ฮอดครับ
สตอรี่ 150 ล้านบาท
ครับ
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวปู่ก็ซอย
ทำบุญด้วย
ครับ
ความศรัทธานะ ไม่เดือดร้อนของตัวเอง
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกันนะครับ แม่บุญถินนะครับ
อะไร
นี่
กางเกงขาดเมื่อเช้าเนี่ยให้รีบเอาไปประ เดี๋ยวว่า
อ๋อ
เสือลงไม้ไผ่
ประ ภาษาสุรินทร์คือเงิน ประ ประ เมีย เมียก็คือทอง
เอาทองไปปะ
ประ ประก็คือเงิน
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ ในช่วงค่ำนะคะ ที่พี่ๆ ยูทูบเบอร์นะคะ
เอาเงินมา
ก็ประชุมกันนิดหน่อยนะคะ
โพธินะคะ เด็ก
แล้วก็ใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ มากน้อยตามกำลังศรัทธาค่ะ
500 บาท สาธุครับ
500 ล้านบาท
500 ล้านบาทนะครับ กัปตันดัมซิ่ง 1,000 ล้านบาท โอ้ สาธุ
ธุ
500 บาท
ทอนนะแม่เนาะ
สาธุนะ
ถือฝนซื่อๆแต่หนักก็เลยฟูขึ้นมาหันเรียบ
500
ปานด็อกเตอร์ไปแล้ว
ได้คืนไป500 500เท่า
ว้าว
100 ล้าน 500 ล้านมาแล้วครับโน่น 1,500 ล้าน
อ่ะลุงพันธุ์นะคะ เห็นไกล
เขาประกาศแล้วนะ ไม่ต้องใส่แมสก็ได้
หายใจไม่สะดวก
กฎหมายออกมาแล้วประกาศแล้วนะครับ
ประกาศออกมาแล้วค่ะ อะไรนะเขาเรียกว่าราชาอะไรนะ
เซเว่นเป็นยังกับเซเว่นอยู่
ประกาศของทาง
เซเว่นไม่ได้ต้อง
นั้น
หืม
เขาเรียกอะไรนะ
ประกาศ
ทำราชาศัพท์อะ
ประกาศ
นับทองเลย
ประกาศว่าอะไร
คนเดียวนี่แหละ
ๆหนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
แมนก็อย่างนั้นแหละ
นี่นะ FC เขาเห็นอย่างเงี้ยแล้วเขาถึงไม่ดูคลิปให้นะ มีแบงค์ร้อยยังไปนับเหรียญอยู่นั่น
เขามาที่เหมือนกัน
เขาบอกว่าลีลาเยอะเขาเลยไม่อยากดู
ขออนุญาตทำบุญครับผม
ไม่ต้องขออนุญาต
ตอนรองเท้าเลย
การประชุมกันนะคะ
บอกเมียแล้วบัดนี้
9 บาทครับผม
บอกเมียเลย
ลุงบอกว่าบอกเมียอย่าง
300กับ9 บาท
ลุงก็ถามมันไม่ตอบ
300
การประชุม
9 ล้านเนาะ
สา
สาธุ
ก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
ลุงพันธุ์ทำไมไม่ตอบลุงพล
ทุกช่องนะที่ร่วมบุญนะคะ
ป้าแจ้งป้าแจ้ง
ไปนะขออนุญาตลงช่องนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ได้ช่องแอฟแฟมิลี่ฝากช่องเตือนสาระน้องฟังฝากผู้ติดตามในนามช่องแอฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
น้องนะครับ309 ล้าน
300 ล้าน9 ล้านบาท
109 ล้าน
สำหรับพี่ FC แม่แม่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะร่วมบุญไปกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์นะคะ ที่จะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้แล้วก็มีการถวายในวันอาทิตย์ที่ 26 นะคะ ก็สามารถเข้าดูได้ที่ชุมชนของช่องอดิศรได้เลยนะคะ หรือว่าตามพี่นุกให้ดูที่มือถือนะคะผ้าป่าสามัคคีที่วัดอัมพวนารามบ้านชำม่วงค่ะ 3121834150 ค่ะ สาขากันทรรักษ์นะคะ วันที่ 26 นะคะสองแอดเองก็ขออนุโมทนาบุญทุกบาททุกสตางค์ของพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ
กำลังศรัทธาครับ ตอนนั้นผมไปเจอหลวงปู่ครั้งแรก ป้าแตนก็ทำบุญ 20,000 ไปเจอครั้งแรกเจอที่ สำนักกฎหมายทำรังสี หลวงปู่พักอยู่นั่นไง เราบิณฑบาตทุกวัน เราก็ร่วมทำบุญ เนี่ยเวลาพอทำบุญเสร็จปุ๊บ มันก็เป็นบุญสัมพันธ์เวลาเรา จะนิมนต์หลวงปู่หลวงปู่รีบมา เพราะเราไม่มีพระนำตอนเราย้ายปู่ อาจารย์พลท่านติดกิจไง
หลวงปู่ก็ลุ้นตลอดทางหลวงปู่สุดยอดมาก
แต่ว่าไม่ได้นั่งรถอะไรนะ ไม่ได้นั่งเกวียนมานาน นั่งรถสิบล้อเนาะรถลากมันก็ธรรมดาแล้ว
หลวงปู่องค์เล็กๆองค์นิดเดียว มองไปบนรถ มองไม่เห็นหลวงปู่เลย
ไปว่าศิษย์หลวงปู่สวงเหรอ
หลวงปู่ว่าอย่างนั้น
แกหุ่นเหมือน หลวงปู่สวงเลย
หน้าตาก็เหมือนเนาะหน้าตาก็คล้ายด้วย การพูดการจาก็คล้ายด้วย เอา
มันก็ทำบุญมาน่ะ
เอาหอบเสื้อผ้า
ฮะ อ๋อนึกว่าทำบุญอีก
ผ่านนี้วันไปแล้ว
ก็เหมือนเจ้าคิดถึงค่อยนั่นแหละ
เฮ้ย
อารมณ์นะเจ้าเนี่ย
จะบอกใครเชียว
เจอไหมคะขนมก็หวาน
มีหลุมมีบ่อ
ไม่ต้องบอกค่ะได้ยินหมดแล้ว
สะดุ้งสะดุดอยู่เรื่อยเลย
บานเสน่ห์ไปเรื่อยเลย
หมดแล้วติพี่น้อง
นี่มันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเงียบกิ๊บเลย
สีก็โอนเข้าทางบัญชีวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ FC
แล้ว
ท่านที่
ใครไม่มี
มีใจ
ไลน์ดูในไลน์กลุ่มหรือยัง เขาเรียกบัญชีวัดอะ
โพสต์ไว้ในชุมชนแล้วค่ะลุงคือแชร์คลิปของน้องเมย์เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
ขึ้นไลฟ์สด
แชร์โพสต์ของน้องเมย์เมื่อเช้าแล้ว
ขอบคุณกับเขา
ไปเลื่อนดูที่ห้องชุมชนได้นะคะน้องบอลก็แชร์โพสต์ของน้องเมย์ไว้แล้วค่ะ น้องเมย์สตอรี่แชร์โพสต์บัญชีวัดไว้เมื่อเช้านะคะ
นิดนึงก็เอาเราอยากยอม
แล้วที่พาไปคือหลวงปู่อยากให้ไป ชิมทุเรียนภูเขาไฟ เพราะไอ้แถวศรีเกษมันเป็นภูเขาไฟ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันราคาสูงอยู่ ขนาดหนูอยู่จังหวัดสุรินทร์หนูยังไม่เคยได้กินทุเรียนภูเขาไฟ
ไม่แพงครับ
ก็ไม่สูงนะ เอาถึงอยู่นะ
เต็มถังประมาณ 2,000 กว่าบาท
บินไปก็ถึงครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าราคามันค่อนข้างสูงไง
ก็ไม่สูงนะ
ดีนะ อยู่นะไม่เคย
แต่ว่าดังนะทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ
ดังมากเลย ดังมากในจังหวัดศรีสะเกษ
เต็มอยู่แล้วรถผมนะ
เขาบอกว่า
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ